นี่ฮาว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 
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้
นี่ อันนี้ไงกิ๊กอมดดามกับอลิเดียเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพิ่งไปเซี่ยงไฮ้มาไปไหว้ศาลพระโพธิสัตว์ไปไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมพระสถานปราบแล้วก็พระโพธิสัตว์
ค่ะ ค่ะ
เกษตรคันนะครับแล้วก็ไปโต้ลมหนาวมาเนี่ย
อืม
ตัวเลขเดียวตัวนั้นตัวเลขเดียวแล้วกลับมาม่อนพักหนึ่งวันวันนี้มาร้องช่วยหนูฟังได้แล้ว
โอ้ โอ้โห
อาจารย์ปีนี้หนูขออนุญาตถามเราเห็นอาจารย์มาตั้งแต่เราเด็กๆตั้งแต่
ค่ะ
ใช่ใช่
ก่อนเป็นดารากันอีกอยู่ใน่
ใช
ใช่
ทีวีอาจารย์ปีนี้อายุไปเท่าไหร่แล้วฮะ
70แล้วครับ
เฮ้ย
เนี่ย
70
ดูแข็งแรงมากค่ะ
ก็ถึง ก็จะมาถามหนู4คนไงถ้าวันหนู4คน70แล้วเนี่ยไปโต้ลมหนาว
ค่ะ
คิดไม่ออก
เสร็จปั๊บกลับมาเนี่ยมาทำอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
คิดไม่ออก
โอ้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงหรือตอน 70 อ่ะ
ยังคิดไม่ออกยังไม่กล้าคิด
อาจจะไปไม่ไหวด้วยซ้ำ
จริงอาจารย์ขาถามนิดนึง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเราอยากดูงิ้วในประเทศไทยบ้านเราเราไปดูได้ที่ไหนคะ
ตอนนี้ยังมีลงอยู่ประมาณ20กว่าโรง
มีใช่ไหมฮะ
ที่โรงเจเหรอคะ
แต่มันจะไม่อยู่ในโรงงิ้ว stand alone มันจะเป็น
อือฮะ
อ๋อ
งิ้วกลางแปลงหมดแล้ว
อ่ะแล้วอย่างนี้อาจารย์ยังแสดงงิ้วอยู่ไหมคะ
อ๋อ
ก็มีบ้างถ้าเป็นการรับเชิญแล้วก็ต้องขึ้นเวทีอย่างศูนย์วัฒนธรรมอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์จะเล่น
ซึ่งเวทีใหญ่ๆฮะ
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เวทีกว้างมากกว่านางเอกจะซอยเท้าจากเวทีฝั่งโน้นมาฝั่งนี้
อืม
อ๋อ
ได้ยินมาว่าอาจารย์
ถ้าไม่แม่นถ้าไม่จริงเนี่ยล่มกลางเวทีนะ
จริงแข็งแรง
มดดำเธอดูผิวพรรณ
จริงอ่ะ
เขาดูสิยัง
อาจารย์ บอก 70
เนียน 70ดูแบบ
ไม่น่าเชื่อ
อ้าว
อาจารย์ต้องถามอาจารย์อย่างนี้เลยเพราะว่ามันเป็นคนหนึ่งที่ดูอาจารย์ตลอดเขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยอาจารย์จะเป็นคนบอกแล้วปีนี้จะต้องไปไหว้เทพอะไรบ้างจะต้องไปไหว้เทพที่ไหนอย่างนี้
ครับ อ่าฮะ
เห็นอาจารย์เดินทางตลอด
ครับผมเนี่ยก็ส่วนมากจะพาตัวเนี่ย
ปีหนึ่ง
ไปไหว้พระไหว้เจ้า
อย่างปีนี้อย่างปีที่จะถึงเนี่ยปีหน้าเนี่ย
ฮะ
ปี 63 เราควรไปไหว้เทพเจ้าอะไรกันบ้าง
ครับผม อะไรก็ได้ไหว้ไปเถอะ
เนาะจริงเหรอเนาะ
ใช่
ฮะ
มันอยู่ที่ใจเรา
ใจ
คืออาจารย์ทำทัวร์เองเลยหรือเปล่าคะ
ไม่หาส่วนมากจะรับเชิญ
รับเชิญเข้าไป
อ๋อ
รับเชิญไป
ซึ่ง
แต่
เออ
ไปเองสามารถเหมือนคนอายุขอโทษนะเหมือนคนอายุยังไม่ถึง50อ่ะ
แต่นี้ที่พวกหนูกำลังพูดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ๋อ
เมื่อย้อนไปประมาณ5ปีที่แล้วตอน 65บอกพี่เนี่ยเป็นคนทำงานเนี่ยมันรถไถมันรถแทรกเตอร์
อ๋อ
คือยังไง
ไม่รู้จักเหนื่อยอยู่ดี65นี่มันเหนื่อยลงมา
อ๋อ
อยู่ดีมันไม่มีแรง
แต่ 65ก็ควรจะเหนื่อยนะอาจารย์
แล้วก็มันเริ่มจากนอนไม่หลับก่อน
อ๋อ
โอ้อันนี้แหละสำคัญสุด
นอนไม่หลับเนาะแล้วก็กระสับกระส่ายนอนยากมากประทานโทษนะลูกนะลูกฉี่ลูกฉี่แล้วพอตื่นขึ้นมามันก็เริ่มละมันก็ไม่
อืม ค่ะ
fresh ละ
อืม
พอไม่ fresh ปั๊บอารมณ์มาละวีนเวียง
อ๋อ
มดดำเธอต้องเจอฉันหน่อย
เออ
เธอเหวี่ยงยังไงตอนนั้นฉันเหวี่ยงกว่าเธออีก
นอนไม่เต็มที่
ใช่แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยแรงก็ไม่มีละ
อ๋อ
จะไปกินโจ๊กปากซอยก็ไม่กล้าไปกิน
อ๋อ
เดินไปไม่ได้
ทำไมอ่ะอาจารย์
ขับรถก็ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเล่นละครเนาะเราสมมตินางเอกพระเอกส่งบทมาแล้วก็ส่งบทต่อใช่ไหมเริ่มละเฮ้ยท่องบทไม่ได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ว่าเสร็จปั๊บก็วิ่งไปหาหมอเชื่อไหมครับนี่หนู4คนอาจารย์เริ่มไม่เคยหาหมอนะ
อ๋อ
หมอไม่เคยได้ตังค์จากฉันไปเลย
อืม
ไม่เคยไม่สบายตลอดชีวิต
จนถึงอายุ70เนี่ย
65ตอน65 วิ่งไปหาหมอหมอก็จับเช็คใหญ่เลยเนาะ
อ๋อใช่ไหม
พอเช็คปั๊บน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีความดันไม่มี
อ้าว
หมอเคาะเลยอาจารย์ครับอาจารย์เป็นวัยทองแล้วเพิ่งรู้นะวัยทองเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเก้งกวางเป็นหมด
ต้องเจอหมด
ทุกเพศ
ไม่แต่ถ้าอาจารย์มาเป็นวัยทองตอน65 นี่นานมาก
มัน นาน
65
มันแบบ
มากนะมัน
ไม่ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้
50
ไง
ไม่เหมือนกันเหรออาจารย์
มา ใช่ใช่
ผู้หญิงจะมาเร็วกว่าผู้ชาย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้ววัยทองนี่มันสมมติเป็นแล้วมันสามารถหายได้ไหมอาจารย์
ก็บอกหมอบอกเลยวัยทองมันไม่ใช่โรคไม่ใช่เชื้อโรคนะครับ
เออ
อ๋อ
กินยาก็ไม่หายฉีดยาก็ไม่หาย
อ้าว
อะไรผ่าตัดก็ไม่หลุด
แล้วทำยังไงอาจารย์
ก็ต้องบำรุงอย่างเดียวดูแลอย่างเดียวก็ดูแลสุดฤทธิ์สุดเดช
อ๋อเหรอ
เออ
ดูแลยังไงมันก็ไม่ฟื้นน่ะทั้งที่อาหารอากาศอารมณ์แล้วนะ 3R เนี่ยออกกำลังกายด้วยนะ
โอ้ ค่ะ
อืม
ตอนนั้นไม่มีแรงออกแล้วตอนนั้นไม่มีแรงจะออกกำลัง
อ๋อ
อืม
กายแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยก็รับไม่ได้ละเราก็มีไปนึกถึง เอ๊ะเราเป็นคนจีนเนาะ
อืม
เออ
คนจีนนี่จะต้องมีการบำรุงเป็นการอาหารเสริม
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ถ้าสมมติว่าคนจีนจะพูดว่ายาโป๊ถ้าปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าอาหารเสริม
อืม
เขาบอกไม่ใช่ยานะท่านผู้ชมไม่ใช่ยานะครับ
อ่า
อาหาร
อืม
มันจะเป็นอาหารเสริมต่างๆ
เสริม
ค่ะ
เออ
นานาก็นั่นก็เปิดตำราจีนขึ้นมาเลย
อืม
เออ
พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จงใจเลยนะฉันจะหยิบถั่งเช่าขึ้นมาเลย
อืม
เออ
อ๋อ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าหยิบเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยโลละล้านกว่า2
อืม
ล้าน
อ๋อ
อืม
นะอย่างเรานี่ไม่มีทางถึง
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันต้องยกมือท่วมหัวเลย
อืม
อืม
วิทยาศาสตร์นี่เจริญมากสามารถสกัดสารที่มีประโยชน์จากถั่งเช่าออกมา
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็บรรจุอยู่ในแคปซูล
อืม
ก็กินง่ายๆ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยต้องต้มไปตุ๋นอุ้ยลำบากลำบนอย่างสะใภ้สมัยใหม่พวกหนูอย่างเงี้ยเนี่ยสะใภ้สมัย
อืม
อ๋อ
ใหม่เงี้ยต้มตุ๋นไม่ไหวหรอก
เป็นทุกวันนี้หมอไม้ยังต้มถั่งเช่าให้อยู่เลยอะ
อ๋อ
เอามานั่นมาคือต้องรุ่นมา
อ๋อแบบว่า อ๋อ
รุ่นมามารุ่นนี้ไม่ไหวแล้วรุ่นนี้
ใช่
วันนี้ไม่เอาแล้ว
ทำไม่ไหว
ไม่เอาเออ
เหนื่อย
นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มดูแต่ก่อนจะนั่นต้องระวังนะลูก
เห็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปเจอการบริโภคบำบัด
ใช่
การบริโภคบำบัดแบบแผนจีนตามแพทย์จีนเนี่ย5 ข้อคือ
คืออย่างนี้
ค่ะ
คนจีนก็สอนไว้นะเรากินมี5ลักษณะ
อืม
อืม
1โอชาโภชนากินให้อร่อย
ค่ะ
2พลานามัยโภชนากินให้แข็งแรง
อืม
อ่า
3อโรคาโภชนากินให้ป้องกันโรค
อ่า
อ่า
4ก็คือโอสถโภชนากินเป็นยาเลย
อ่า
อ่า
แล้วก็5ก็คือมงคลโภชนา
กินเพื่อมงคล
กินเป็นสิริมงคล
เพื่อให้เป็นมงคล
อ๋อ
อะไรอย่างนี้อันนี้อาจารย์ว่าไม่ต้องการอะไรละฉันต้องการข้อ2กิน
ค่ะ
อ่า
ให้มาพลานามัยโภชนาไง
ก็คือกินยังไงให้สุขภาพแข็งแรง
คราวนี้ไอ้มงคลโภชนาฉันไม่ต้องการแล้วล่ะ
อ๋อ
อืม
กินได้ต้องแต่งงานมีผัวอย่างนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> อย่างนี้ไม่เอาแล้วลูกจะต้องเอาข้อ2พอข้อ 2เสร็จปั๊บก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าเลยนะก็หยิบถั่งเช่าขึ้นมาเลย
อ่าฮะ เออ ค่ะ อ๋อ
หนังเมื่อก่อนนี้เนี่ยไม่กล้าแตะพอเดี๋ยวนี้ก็แตะแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังก็จะต้องผลิตจากโรงงานจริงๆเลยไม่เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้พวกอย่างเงี้ยอาหารเสริมเนี่ยมันทำในห้องแถว
อ่า อืม
จริงๆ
น่ากลัวมากและอย่าลืมนะเวลาที่เรากินเข้าไปในท้องเราอะเราตายเราตายเองนะ
ค่ะ โอ้จริง
เออคนอื่นไม่ได้มาตายกับ
จริงไหม
ใช
ไม่
เรานะ
เขาบอกว่าเราเป็นอะไรอ่ะก็เริ่มจากการที่เอาของใส่ปากทุกอย่างนี่แหละ
่ ใช
ถูก่ต้องคราวนี้ในแผนจริงบอกอันนี้แหละจะช่วยให้เรามีแรงเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเนาะ
อืม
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 แล้วก็ลองพอลองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โชคดีมากได้ตัว CordyPlus มา
อืม
ได้เลยก็
อ๋อ
วันละ1 เม็ดก่อนนอน
ค่ะ
หลับเสร็จก็นอนยาวตื่นมาก็
อืม
fresh เอาพอ fresh เสร็จปุ๊บอะไรอะไรมันก็จะกลับมา
จริง
อืม
อืม
แรงจริงไหมจริงไหม
ไม่มันมีคนที่แบบว่าเมื่อก่อนนอนไม่พอแต่
หน้าหนู
อืม
แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองต้องทำงานเยอะๆๆๆๆตั้งแต่6 โมง
โอ้โอ้
เพิ่งเปลี่ยนชีวิตมา 2-3 ปีเนี่ยขอนอนวันละ8 ชั่วโมงอย่างต่
จริง
คือโทรหามดดำนะ
ำชีวิตเปลี่ยน
เออ
ถ้าโทรเช้าไปเนี่ยเขาไม่รับคือไม่รับจริงๆนะเพราะเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขานอนเพียงพอ
เออ
จริง
โอ้โห
จริงๆทุกวันนี้
นอนเพียงพออาหารต้องถึง
เมื่อก่อนเด็กๆอ่ะ
ใช่
อืม
เด็กๆเราย้อนกลับไปสัก30กว่า
โอ้โหเธอทำงานยังไง
ยังไม่มีเวลา30กว่ายังไงเราก็หัวถึงหมอนปุ๊บหลับ
จริง
ก็หลับ
แบบ
ไม่เคยคิดเลยว่าอายุเลข4ขึ้น
แล้วมันจะรวดเร็วขนาดนี้
มันจะแบบว่านอนไม่หลับที่มัน
ยาก
ใช่
ทรมานที่สุด
มากละยากละเลขสี่ละยากละเลขสี่ยากละ
ใช่ยากยาก
อาจารย์แบบเพราะดูชีวิตอาจารย์เหมือนถึงบอกว่า เฮ้ย เราแบบว่าขอพรอันจะสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่
ถูกต้องถูกนี่คือต้นทุนของชีวิตสุขภาพคือต้นทุนชีวิต
ที่สุด ค่ะ
คือเคยสัมภาษณ์อาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าต้องแบบสะง้อสะแงะให้หลานๆดูแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้
จริงค่ะ
ถูก
มีคู่ชีวิตเนอะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเราเองเนอะ
ใช่
อย่างพวกดูแลและบางคนก็มีลูกกันแล้วนะ
ค่ะ
เนี่ยอิจฉาคนมีลูก
แต่หนูน่ะหนูต้องดูอาจารย์เป็นตัวอย่าง
โอ้
ถูก
ใช่มดดำ
หนู
ไม่มี
เพราะว่ามันไม่มี
เนี่ยต้องดูอาจารย์เป็น
คู่
ใครช่วย
โอ
ตัวอย่าง
ไง
้
จริงๆเราจะไปหวังพึ่งหลานไม่ได้หรอก
จริง
ไม่ได้แล้วเราก็ต้องพึ่งตัวเองเนาะเดี๋ยวมึงจะไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเงินเดือนมันเป็นแสนแล้วอะมันจะนั่งซื้อโจ๊กให้เราได้เลยไม่
ใช่ อืม
อ๋อ
อาจารย์อีกที
ได้
แล้ว
สิคะมันคืออะไรนะคะ
ก็คือถั่งเช่าคอดี้พลัสนะครับ
ถั่งเช่าคอร์ดี้พลัส
อ๋อคอร์ดี้พลัส
อย่างในวันนี้เนี่ยก็มาแล้วก็จะแนะนำให้คนอื่นเนี่ยได้
ค่ะ ดีค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์
ไปใช้
อยาก
ดี
มั่ง
ทานยังไง
แข็งแรงเหมือน
เลย
คะ
อาจารย์
ก็ตอนแรกก็แนะนำคนรอบข้าง
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยก็โน่นเอกชัยมาเลยสุนารีมาเลยว่าจะนัดกันมาคุยด้วยวันนี้คิวเขาไม่ว่าง
อ่า
<laughs> ไม่ได้มาคุย
อ่า
เออ
ค่ะ
แล้วทานยังไงคะอาจารย์
ก็ทำคืนละ1 เม็ด